ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Monster Hunter Portable 3rd และช่องที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่คือช่อง Star Zea Channal และ part นี้ก็เป็น part ที่2เนาะ เดี๋ยวเราจะมาอัพดาบกันก่อนเลยนะผมได้ไปฟาร์มของมาแล้วเนาะหรือว่าอัพแล้ววะจำไม่ได้ เนี่ย เราอัพไปแล้วขั้นหนึ่งจะอัพอีกขั้น Buster Sword damage เอานี่ครับ damage 80 damage แรงกว่า โอเคก็ได้แค่นี้ถ้าจะอัพอีกต้องใช้แร่อะไรบ้างวะ Buster Sword หน้าตาเหมือนเดิม ใช้แร่ Beryl Ore แล้วก็ ไอแร่น้ำเงินแร่ฟ้าแร่น้ำเงินแล้วก็แร่เหล็กแร่เหล็กนี่หาไม่ยากแร่น้ำเงินก็ค่อนข้างยากแต่ว่าแร่ฟ้านี่ มันไม่ใช่ ice crystal มันหายากนะแล้วก็มารับ quest ดีกว่า quest นี้เป็น quest ของบอสหมีนะครับนะ บอสหมี Arzuros น่าจะอ่านว่าประมาณนี้ ซึ่งเราก็เตรียมของไว้แค่นี้น่าจะพอสู้ได้ไป up speed ไปเลย อ๋อเกมมันแถมกับดักแล้วก็ tank bomb มาให้เว้ยแต่ว่า tank bomb นี่ผมจะไม่ใช้แล้วกัน เพราะว่าจะเอาไว้นี่ จะเอาไว้จับตัวที่มันยากกว่านี้เพราะหลังๆไม่ค่อยแจก tank bomb เท่าเลย หลังๆนี่ tank bomb แทบไม่มีให้ใช้เลยผมต้องดอง tank bomb ไว้ เอาไว้ใช้กับตัวอื่น แต่ว่าแท็บจัดมา ดูแน่ๆแท็บนี้ เอาไว้ช็อตเลยช็อตมัน ไป <coughs> บอสนะครับจะอยู่ตรงโซน6นะเดี๋ยวเรามา โซนนี้ก่อน เห็นไหมดาบใหม่ผมจากดาบไอ้ ดาบธรรมดาก็เป็นดาบนี่ เท่ ถึงแม้ดาบจะเท่ขึ้นแต่คนเล่นก็คนเล่นเหมือนเดิม ก็ยังฟันไม่แม่นเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวแวะ แล่เนื้อแล่อะไรก่อน โอเคแล้วก็ขุดแร่มาด้วยอ๋อจะขุดแร่โดนมันกัดซะงั้น โอเคเร่งมาแล้วขุดเลย เฮ้ยอย่าตีดิ โอเคมาไป เดี๋ยวบอสก็อยู่โซน6นะรีบวิ่งไปหาเลยดีกว่า นี่ไง คลิปนี้น่าจะสั้นนิดนึงนะเพราะว่าผมจะเอาเวลาไปทำ Radical List แล้วก็คลิป short ด้วยมันลงไม่ทัน เห็นไหมโอ้โหแขนมันนี่แบบหนามโคตรแหลมยังกับลูกตุ้ม บอกเลยอันตราย นี่จุดเด่นของบอสตัวนี้นะอยู่ที่เล็บมันอะเห็นไหมเล็บกับส่วนมือมันส่วนแขนมันเป็นหนามเลยอะ บอสหมีคลั่ง Arzuros ไปดีกว่าครับมาเริ่มกัน จริงหลบไม่ทัน เฮ้ยมันติดแอนิเมชันมัน พุ่งไม่ได้มันติดแอนิเมชันเมื่อกี้ อะไรวะ แล้วมากินยาอะไรที่เสี่ยงตายขนาดนี้วะเนี่ย โอเคตั้งแถบครับตั้งแถบตั้งแถบเร็วๆ โอเค มา ผมว่าน่าจะโดนอยู่หรอก นี่ไง สับไป สับไป สับไปอีกรอบหนึ่งไม่ทันแล้ว วิฟันโดนมือมันแล้วโดนสตัน โอเคหลบมาได้แบบพิ้ว เวิร์ดรอบนี้โดนปาดเต็มๆตบไม่ทัน โอ้โหแล้วกำลังเก็บดาบอยู่วิ่งมาหาซะงั้น นี่อย่ามากวนดิโอ้โห มอนโคตรเยอะโอ้โหไดโนเสาร์จะชุมอะไรขนาดนี้โอ้โหแล้วโดนชนอีก เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วยาอยู่ไหน โอ้โหบอสนี่ เอาแล้วโดนสตันอีกแล้วเอ้ยแอลมอนช่วยหน่อยดิแอลมอน เฮ้ยแอลมอนวิ่งไปไหนโอ้โหแอลมอนมันต้องมาสกิดนะมันถึงจะหายสตันได้ โอ้โหโดนสตันมีโคตรนานเลยเนี่ยโอ้โห โอเคเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน มันลุมอ่ะโดนไดโนเสาร์ชนทีแบบเลือดนี่หายโคตรเยอะเลยอะไรวะ เกาะมันบางเกาะผมมันเกาะบางมันเลยโดนนิดๆหน่อยๆก็เจ็บแล้ว โอ้แล้วก็ฟันอากาศตึงๆ เอา นี่ไงโดนไปดิ โอ้โหโดนโอ้โหตบทีนี่กระเด็นเลยอะไรวะ ไอ้ทุบแรงขนาดนั้น สับโดนมือมันอีก เยี่ยมไปเลย โอเคมันอยู่นู่น เราวิ่งเข้าไปแล้วก็ฟันมาอีกรอบ ฟันโดนตรงไหนไม่โดนฟันโดนมืออีก สับเสยไปครับ โอ้โหสับไม่เข้าอีก ชาร์จหนึ่งสอง หลบกันหลบกันเฮ้ยสวย เมื่อกี้กดสับไม่ติดซะงั้น คือความจริงเรากด R บล็อกได้นะแต่ลืมบล็อกอะ วิ่ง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 มันจะหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีไปโซนไหนผมว่านายไปโซน2โอเคเดี๋ยวมันไปโซน2ด้วยเดี๋ยววิ่งตามไปเลยคราวนี้รีบวิ่งรีบวิ่ง โอเคมา โดนสับแน่หมี จังหวะนี้สับไป โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้น้องมากวน สับโดนมือไหมคราวนี้ โอ้โห ไม่ทันได้บล็อก สับก็ว่าวอีก กด R กันได้นะแต่ลืม ถ้ากดกันแล้ว stamina ไม่เพิ่ม โหติดแอนิเมชันอยู่ว่ามันตีไม่ได้ นี่ไงหลบแบบดิจิตอล มาดิบล็อกรอแล้วมาดิ นี่ไง โอ้โหบล็อกมันไม่มาชนเราอีก มันไปไหนวะนั่นน่ะ โอ้โหฟันโดนมือมันอีกโอ้โหบล็อกไม่ทันหรือบล็อกได้ว่าเมื่อกี้ไม่ได้บล็อก เฮ้ยโดนมือนะช็อตนี้โดนมือนะ เฮ้ย น้ำตรงมือมันแตกแล้วฟันแต่มือมัน ฟันแต่มือมันจะน้ำตรงมือมันแตกอะไอ้โหเกินไป มา เดี๋ยว potion เสร็จก็หลบ หลบแล้วก็หันกลับไปสวน สับไปอย่างวันนี้สับไป โอ้โหมัน หนี อะไรของมันวะ <laughs> มันน่าไปจุ่มหินทำไม โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว สองสาม ชืบนี่ไง โดนสับเข้าไปเต็มคอขนาดนี้ต้องหลับเลย หลับเต็มตื่นฟื้นไม่มี แล่เนื้อด้วย แต่ถ้าเรา ใช้แทงบอมจัดมันเนี่ยมันจะแล่เนื้อไม่ได้แต่ว่าบอสจะสู้ง่ายขึ้นมากเลยแบบไม่ต้องเสียเวลาสู้บอสนานนะ โอเคเรารีบแล่เนื้อมา ได้ขนได้หนังมันมานะแล้วก็จะ quest เสร็จก็จะแถมของมาให้อยู่หรอก เดี๋ยวเราไปลองโซน4ไปฟาร์มของรอ โอเคไป แล้วก็ผมว่าจะไปฟาร์มของมาทำอาวุธก็ลืมเนาะ ขุดแร่ไป อ้าว pickaxe พังถ้างั้น ขุดเยอะเกิน ตรงไหนมีให้ขุดอีกวะ ตรงโซน6มีให้ขุดอีก เน้นขุดแร่ เน้นขุดแร่ จะเอาแร่ไปทำไอ้นี่ ไป โห raptor อยู่โซนนี้เต็มเลยเว้ย อ่ะ quest เคลียร์แล้ว โอเค เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปบอกว่า ไม่หรอกแค่นี้แหละ part นี้ เพราะว่าจะลง Radical Red อยู่ นี่มันก็จะ drop ของเสริมมาให้ แล้วก็เก็บมา ที่ลับมีด แล้วก็ monster bone S ราคา506ระยะทางปะระยะทางหรือเวลาค่าวะ มันเขียน CM ผมเลยงง อันนี้มันจะขายนี่ให้เรานะ นี่ Armor Sapphire เอาไว้อัพอาวุธได้ แล้วก็ขายอันแปลงเพิ่มให้เราจะได้มีแปลงเพิ่ม มันก็เขาก็จะปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้ดาบ Arzuros ป่ะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็แถมอันนี้ให้ด้วยไว้5อัน เดี๋ยวให้ดู ไม่ใช่ดาบ Arzuros เว้ยลืมไป อันนี้ดาบกระดูก อันนี้ดาบเหล็ก อันนี้ดาบไม้ธรรมดา ดาบกระดูกต้องใช้ monster bone อีกอันหนึ่ง damage เท่าไหร่90เท่ากับ Buster Sword ที่เราใช้นี่หว่า ใช่ปะแรงกว่าด้วยซ้ำไป แล้วอันนี้ก็คือคนทำชุดเกราะแมวนะ มันมี bug ทำได้อยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยว bug part หน้ามาสอนแล้วกัน โอเค แล้วก็เขาจะปลดล็อก quest 2ดาวให้เรา นี่ให้ดู นี่ก็เป็น quest 2ดาวนั่นเองนะ ก็มีบอสอยู่1ตัว 2ตัว ไม่เดี๋ยวเอาแต่ตัวใหม่กัน ถ้าตัวใหม่มีแค่2ตัวเว้ย 2นี่เหรอ น้อยจังวะ ใช่เหรอ 1 2 2ตัวนะ เออ มีแค่2ตัว เดี๋ยวทำ quest อื่นให้แล้วกัน เดี๋ยวไปทำรอบนอก รอบนอก <coughs> เป็นว่าสำหรับMonster Hunter Portable 3rd part นี้เอาไว้เพียงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นรอบนอก ฟาร์ม quest ฟาร์มของรอ จะได้ลงพรุ่งนี้ แล้วก็จะลง Radical Red ด้วย แล้วก็ Short Charge Red ด้วยเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วย เอาเป็นว่า part นี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ